เวลาที่คนตายไปแล้วหรือญาติที่ตายไปแล้วไม่เห็นเขากลับมาบอกว่าไปอยู่ที่ไหน เราพอที่จะอธิบายให้เขาเหล่านั้นเข้าใจได้อย่างไรตัวอย่างด้วย ไผสิมาบอกตายไปแล้ว ก็บอกเขาที่ เจ้าก็ล่องตายบางที่ว่าซั่น บอกหมอมันบ่เข้าใจนั่น ไปผูกคอตายดูว่าชาติหน้ามีไหมว่าซั่น อย่างนี้จะทางลัด ความจริงปัญหาอย่างนี้เคยมีนะตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้า พระเจ้าปายาสิราชัญญะ ชาวนครเสตพยนคร ไปเปิดอ่านพระไตรปิฎกถ้าเป็นพระเป็นเณร ปายาสิราชัญญะสูตรสุดท้าย ของพระไตรปิฎก ถ้าจำไม่ผิดเล่มที่10สูตรสุดท้าย เหมือนกับคำถามนี้เปรียบเลย พระเจ้าปายาสินี่ไปถาม พระกุมารกัสสปะ กุมารกัสสปะในเทศเก่งเสียงไพเราะ เรื่องของท่านน่าอัศจรรย์ เมื่อวานก่อนมีคนถามยังไม่ได้ตอบ ว่านกกาเหว่านี่เป็นมาอย่างไรมันมีบาปมีกรรมอะไรจึงมาเกิดมาร้องกระเว้ากระเว้าอยู่ในวัด พอมาถึงคำถามนี้ก็นึกถึงนกกาเหว่าด้วย ในสมัยพุทธกาลมีภิกษุรูปหนึ่งเทศเสียงไพเราะมาก ชื่อว่ากุมารกัสสปะ ปราดเปรื่องในการแสดงธรรม คนนี้แต่ก่อนนั้น แม่ของท่าน ไม่อยากแต่งงานอยากจะบวชแต่พ่อแม่บังคับในที่สุดก็แต่งงาน พอแต่งงานแล้วก็อ้อนบอนผัวทุกวันเช้าค่ำ ปฏิบัติผัวเหมือนเทวดาพี่ให้ฉันบวชเถอะนะอย่างโน้นอย่างนี้ แต่ก็ปฏิบัติผัวเหมือนเทวดาไม่ขัดข้อง แต่ก็พร่ำวอนอยู่อ้อนวอนอยู่ขอบวชขอบวช จนผัวใจอ่อน คิดว่าเรานี่จะเป็นบาปเป็นกรรมเอาเธอมาทรมาน ยังไงเสียก็ให้เธอบวชซะอาจจะดีสงสารเธอ นางนี่ก็อ้อนวอนก็เลยอนุญาตเธอกราบเท้าผัวเลยดีใจ บอกผัวว่าพี่จงไปแต่งงานใหม่นะผู้หญิงที่เขาดีกว่าฉันที่เขาไม่อยากบวชอย่างฉัน ตกลงกันได้ก็ไปบวช พอบวชแล้วท้องใหญ่ขึ้นมา มีลูกปาดเนี่ย ภิกษุณีแม่มาร บ่เคยเห็นบัด โจทจันกันใหญ่เลย ถือว่าเธอต้องอาบัติปาราชิกใหญ่หลวง ให้พระเทวทัตมาจัดการ พระเทวทัตเป็นผู้ตัดสินอธิกรณ์ไล่เธอสึก เธอไม่ยอมหัวเด็ดตีนขาดเพราะฉันไม่ได้เสพเมถุนกับใครจะไปเจาะ DNA กับใครก็ไป บ่เคยมีแต่กับผัวตั้งแต่ยังไม่บวช เอาไปเอามาก็ต้อง ตกลงให้พระอุบาลีที่พูดถึงนกกระยางเมื่อกี้นี่ เพราะว่าท่านเก่งทางวินัย พระอุบาลีนี้ก็ตั้งคฤหัสถ์ ผู้ที่เป็นเข้าถึงโสตปฏิยังคะแล้วจะก้าวล่วงอคติ ซื่อตรงตัดสินซื่อตรงหนึ่งนางวิสาขา สองอนาถบิณฑิกเศรษฐี เอาแต่บุคคลที่เข้าถึงระดับธรรมเนี่ยไปตรวจภายใน กรณียันตะนี้น่าจะเอาเป็นตัวอย่างได้ในการพิจารณา เอาพวกที่เข้าถึงธรรมระดับนี้ที่ให้ความแน่นอนอย่างนายแพทย์ทั้งหลายแต่พวกเราก็ไม่เอา ก็ไปตรวจนางวิสาขาเนี่ยเข้าม่านตรวจ ดูนมดูต้มดูอะไรของคนมีครรภ์ว่ามีจริง แล้วก็ถามหรือดูเป็นมาเมื่อไรหรือดูขาดสุดท้ายอย่างไรสอบถาม เสร็จแล้วก็ได้บทสรุปว่าเธอตั้งครรภ์ตั้งแต่ยังไม่บวชแต่เธอไม่รู้สึกตัว จึงไม่ผิดเธอก็ต้องบวชต่อไป ต่อมาก็ออกลูก บาทหนึ่งภิกษุณีแม่ลูกอ่อนบาท ว่างหันภิกษุณีแม่มาร พอออกลูกมาปั๊บ พระเจ้าแผ่นดินเอาไปเลี้ยงเลย เรียกว่ากุมารกัสสปะ ท่านก็ปฏิบัติธรรมต่อไปตรงที่ออกลูกนี้จิตใจมันเปลี่ยน มันไม่เหมือนตอนอยู่กับผัว หัวใจของตนเองก็เลยผูกพันอยู่แต่กับลูก ตั้งแต่ก่อนมาบวชมีความสุขใจมากพอตั้งท้องพอคลอดลูกนี่เห็นหน้าลูกเท่านั้นแหละ แม่นี่ไม่ว่าจะทำอะไร รู้ว่าพระราชาเอาไปเลี้ยง แต่วิญญาณของความเป็นแม่ก็ผูกพันคิดถึงลูกลูกของแม่ เพียงแต่เห็นหน้าละลัดก็ไปเหมือนตายจากกันทั้งที่มีชีวิตอยู่ คนนี้เจริญมา7 ปี รู้ข่าวของตนเองความเป็นมาก็นึกในใจว่าเราเกิดมานี่ก็ทำให้แม่เราลำบากได้รับการอับอาย ขอไปบวชตั้งแต่เป็นสามเณรนะบวช บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ ตั้งแต่เป็นเณรหนุ่ม แม่ไม่ได้บรรลุอะไรเลยคิดถึงแต่ลูก สุดท้ายก็ไปเทศไปแสดงธรรมเทศเก่งด้วยเสียงไพเราะเหมือนนกกระเหว่า ว่ากันว่าในชาติก่อนท่านได้เกิดเป็นนกกระเหว่าอยู่ในวัด สมัยพระพุทธเจ้าประทุมมุตละนุ่น ร้องคร่ำครวญอยู่ในวัดในวาผู้ใดไปจำศีลภาวนาฟังแล้วก็เพลิน พระพุทธเจ้าเดินผ่านมายกปีกสองข้างทำการนอบน้อมคารวะเลื่อมใสมาก แต่ไม่เป็นนกกระเหว่าดำเป็นนกกระเหว่าขาว ในตำนานนะเกิดมาไม่เคยเห็นนกกระเหว่าขาวก็เห็นแต่ในนี่แหละ วันหนึ่งเหยี่ยวมาเฉี่ยวไปกิน อานุภาพที่นอบน้อมและคร่ำครวญอยู่ในวัดในวาเป็นบทเพลงนั่นแหละ จึงเป็นสัมภารธรรมอันหนึ่งทำให้เสียงไพเราะมาตลอด เหมือนเสียงกระเหว่า พอเกิดมาชาตินี้มาบวช จนเป็นพระอรหันต์เสียงไพเราะมาก แสดงธรรมที่ไหนเนี่ยคนซาบซึ้ง สุดท้ายชื่อเสียงก็โด่งดัง แม่ก็ยิ่งกระสันรันจวนใจอยากจะเห็นหน้าลูกเมื่อไหร่นะจะเห็นหน้าลูกของฉันเขาว่าลูกของฉันนี่ ชื่อเสียงก็โด่งดัง ลูกก็รู้ว่าแม่ตนเองนั้นไม่ได้บรรลุธรรมอะไร วันหนึ่งก็เดินมาจะมาเยี่ยมแม่ ถามภิกษุณีอื่นถามหาแม่ตนเอง บอกว่า มาเยี่ยมแม่อาตมานี่ ชื่อว่ากุมารกัสสปะ ภิกษุณีอื่นก็ไปบอก เธอก็รีบมาเลย พอมองเห็นลูกเท่านั้นแหละ วิ่งเลย เหมือนไก่ไม่ลูกอ่อนกลางปีกวิ่งมาหาลูกลูกชี้หน้าด่าหยุดนะ ชาติชั่ว บวชโง่โง่ก็มันบอกภาษาเฮาจะเป็นสัวตายนอแลนมาให้หยังบวชบ่จักศีลจักธรรม ในนั้นบอกว่าเพียงแต่เธอเห็นหน้าลูกเนี่ยเธอตัวสั่นเทิมเลยเหมือนผีสิง เหมือนแม่มดถูกผีสิง ภิกขุนีจะปุตติเกทิสวาทูระโต โสทิมาขมาภิกษุณีนั้นมองเห็นลูกเดินมาด้วยความปลอดภัยแต่ไกล วาลุนีวปสังสันติเธอก็สั่นเทิมเหมือนแม่มดธนธาราพิสินจถะน้ำนมของเธอก็ไหลออกมา7 ปี 8 ปีนมยังห่าวอยู่ขึ้นหอดลูกย่ำใดสิแม่นยังสั่นตัว พวกแม่ทั้งหลายว่านมห่าวลูกข่อยอยากกินนมข่อยเมื่อก้อนขึ้นมา ขี้เท่เล่าก็ขึ้นหอดลูกเล่าจังนมห่าวมา พอเห็นลูกวิ่งวิ่งเข้าไปหาลูกน้ำนมเธอก็หลั่งไหลออกมา เปียกหมดในเสื้อลูกชี้หน้าหยุดมันชาติชั่ว คนชาติถอยบวชไม่รู้ไม่บรรลุธรรมอะไร จะมามัวกอดกันตายในวัฏสงสารมาคิดถึงอะไรอาวรณ์ทำไม สุด เกือบตายสลบน้อยใจให้แก่ลูก พอฟื้นขึ้นมาได้เธอหันหลัง คิดถึงหัวมันดอกลูกเนี่ยพระท่าน เครียด เดินกลับ ไม่พูดไม่จานั่งภาวนาคิดเห็นหน้าลูกเมื่อไหร่มีกำลังใจเขาไม่คิดถึงเรา เอาไปเอามาก็เป็นพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ย้อนลูกดาดอกนา อันที่มาบวชนี่ลูกจมให้ก็มีนี่ มักจมหลายยังบ่ไปนั่งรับหูรับตาน้ำอาจารย์สมภพผมก็ว่ามึงจะว่าหลายเด้กูจะไปอยู่ดอกมันก็ หอยกระตาหมากตับสาบตับสาบมา ขอบคุณลูกที่มันเทศมันฟังได้มาปฏิบัติธรรม เมื่อแม่บรรลุธรรมแล้ว ลูกก็ไป ขอโทษขออภัยแสดงทำให้ฟังว่าถ้าลูกไม่ทำอย่างนี้ แม่ก็จะไม่คลายจากความอาลัยความคิดถึง เรียกว่า เอาเกลือจิ้มเกลือ เหมือน ช่างไม้ผู้ฉลาด ตอกลิ่มด้วยลิ่มแล้วก็ถอดลิ่มออกมา ปอบไม่ไหว ต้องปราบ เกิดทิฏฐิมานะอาศัยมานะมานะนั้นแหละละมานะอาศัยตัณหาละตัณหา เธอได้บรรลุธรรมแล้วเธอก็หมดความโกรธก็เข้าใจว่าโอ้ลูกเราเนี่ยอนุเคราะห์เรา เสร็จแล้วเป็นอย่างไรพระองค์นี้แหละท่านเที่ยวไปเทศไปสอน ไปถึงนครเสตพยะ เกิดคำถามอย่างเดียวกันเนี่ย พระเจ้าปายาสิไม่เชื่อใครทั้งนั้นไปโต้ท่าน ถ้าว่ามีจริงทำไมเขาตายไปแล้วเขาไม่บอก เอาเขาสิมาบอกเจ้าจังใดก็ยังว่าตาย บางคนทำดีว่าจะได้ขึ้นสวรรค์ทำชั่วจะได้ตกนรกไม่มีใครมาบอกข้าพเจ้าเมื่อญาติเจ็บไข้ได้ป่วยคนที่ทำบุญข้าพเจ้าก็ไปหา ท่านเป็นผู้กระทำคุณงามความดีด้วยกายวาจาใจ ท่านอย่าห่วงหาอะไรลูกหลานอยู่ที่บ้านข้าพเจ้าจะเลี้ยงเองแต่ขอให้ท่านตายไปแล้วจงมาบอกข้าพเจ้านะ ข้าพเจ้าจะรับเลี้ยงลูกเต้าผัวเมียให้หมด ว่าชาติหน้ามีจริงหรือไม่ท่านทำดีมาตลอดท่านคงขึ้นสวรรค์แล้วมาบอกเรา ถ้าคนไหนชั่วก็ไปจ้างเขาอีกเขาจะตาย ฉันจะเลี้ยงให้บุตรภรรยาที่อยู่ภายหลัง แต่ท่านตายไปแล้วถ้าหากว่าชาติหน้ามีจริงนรกมีจริงท่านมาบอกเราด้วยนะ บอกทั้งคนดีทั้งคนชั่วไม่เห็นมีใครมาบอกเลยว่าฉัน ตัวให้เฮาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียให้ซื่อๆแล้ววะ พระกุมารกัสสปะท่านก็บอกว่าดูก่อนมหาบพิตร บนสวรรค์ วันหนึ่งบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เท่ากับ100 ปีในเมืองมนุษย์ ถ้าเขาบอกว่าขึ้นไปพักผ่อนไป เสวยทิพสมบัติสัก2 วัน จึงจะลงมาบอกท่าน ท่านจะมีอายุรอคอยถึง200 ปีไหม โอ้มันก็ตายก่อนท่านเราไปดนปานนั้นนะจ๊ะ ทีนี้ในนรกล่ะ ในเมื่อคนทำชั่วก็มีที่ข้าพเจ้าอนุเคราะห์เขาสัญญากันไว้ว่าตายแล้วให้มาบอกข่าว ท่านก็บอกว่าในนรกนั้นก็เปรียบเหมือนมหาบพิตรราชสมภารเป็นพระเจ้าแผ่นดิน มีโจรคนหนึ่งปล้นบ้านเผาเรือนเขาอยู่ตลอด วันหนึ่งท่านจับได้ มันขอลากลับไปบอกข่าวให้พี่น้องอยู่ที่บ้านทุกคนท่านจะอนุญาตให้มันไปไหม อนุญาตไม่ได้มันไปมันก็หนีเลยมันจะมาให้ตัดคอมันทำไม นรกเขาไม่อนุญาตพวกที่ทำบาปมันก็ต้องตกอยู่ตรงนั้น เจ้าว่าเอาเองพระวาลาเนี่ย ไผจะเป็นยอมรับน้ำเจ้า100 ปีในเมืองมนุษย์เท่ากับ1 วันพูดเอาเองคนอื่นไม่เห็นด้วย ก็ซักกันไปซักกันมา ในสุดก็ถามว่า มหาบพิตร เมื่อวานนี้มีไหม มีเราอะ ไหนเราเมื่อวาน ผ่านมาแล้ว ในเมื่อมันผ่านมาแล้วไม่มีไม่เห็นทำไมจึงบอกว่ามี มีเราอะ แต่มันผ่านมาแล้วพรุ่งนี้มีไหมมี ที่ไหนล่ะพรุ่งนี้ ยังไม่มาถึงเมื่อมันยังไม่มาถึงยังไม่เห็นเฉพาะหน้า พูดได้ยังไงว่ามันมีมีสิ วันนี้คือพรุ่งนี้ของเมื่อวาน ถ้าเช่นนั้น ชาตินี้ก็คือชาติหน้าของชาติก่อน ชาติก่อนก็เหมือนเมื่อวานพอจะเปรียบเทียบกันไหมมหาบพิตร บ้าเราอะ สีคือ หักว่าเชื่อ ความจริงเชื่อแล้ว แต่มันมีทิฏฐิย่านเขาว่าโง่ เชื่อไปเกือบหมดแล้วแต่ปากแข็ง คืออยู่หักบ่เชื่อมาสั่น ก็พูดไป ไปหาเปิดอ่านเอาเองนะ เวลาน้อย ปายาสิลาชัญญสูตรแล้วจะได้แนวตอบเขาไม่ต้องมาถามผมแล้วล่ะ มันนาน ก็ผมไปเห็นบางสำนักนั่งสมาธิใช้ลมหายใจแรงๆเข้าออกว่าพุทโธพร้อมทั้งโยกตัวด้วยและมีการแสดงออกเป็นอาการต่างๆที่บอกว่าได้กระทำกรรมไว้เช่นบางคนก็ร้องไห้ออกมาบางคนก็ชกมวยบางคนแสดงอาการตั้งแต่เริ่มเลี้ยง หมอนเลี้ยงไหมบางคนก็บีบคอตัวเองบางคนก็สามารถเห็นพ่อแม่ที่ตายไปแล้วตกนรกขึ้นสวรรค์ก็มีและมีอีกมากมายก็ผมอยากทราบว่าเป็นลักษณะของสมาธิแบบไหนมีทางเป็นไปได้ไหม ขอพระอาจารย์ได้โปรดเมตตาเพื่อแสงสว่างต่อญาติธรรมด้วย การกระทำเช่นนี้ เป็นสมาธิชนิดหนึ่งแต่จะออกมาในรูปของสมาธิที่ไม่เอื้ออำนวย ต่อการเข้าถึงคุณธรรมกำจัดกิเลส มันเป็นการทำลายสติ ของตนเองและปล่อยตนเองนี่ ให้มันเป็นไปตามอำนาจ ของจิตใต้สำนึก state of subconscious แต่ไม่เป็นไปเพื่อเจริญทางคุณธรรมกำจัดกิเลส ในทางพุทธศาสนาจึงไม่สอนสมาธิชนิดนี้สมาธิที่ถูกต้องก็คือจะต้องประกอบไปด้วยองค์ห้าเมื่อมันเข้าถึง ดังที่ในหนังสือที่เราแปลออกมายังไม่ได้ พิมพ์ใส่เล่ม สมาธินั้นจะต้องมีสติ อัปปกานังปฏิสตานังนิปปกานังปฏิสตานัง สมาธิที่ประกอบไปด้วยปัญญามีสติเจริญสมาธิหาประมาณไม่ได้ไปนั่งตัวสั่นตัวโยกตัวคอนเข้ามันผิดสเปคสมาธิชนิดนี้ เพราะนั้นสมาธินั้นจะต้องสันโตปณีโตปฏิปัสสธิลัทโท เอโกทิภาวาทิคโตติ จะต้องเป็นสมาธิที่ได้มาด้วยความสงบ ปราณีตระงับ เข้าถึงได้ด้วยจิตอันเอกอันเดียว บรรลุถึงได้ ด้วย จิตที่เป็นหนึ่งไม่ใช่ไปปราบ กิเลสทำอันเป็นข้าศึกด้วยจิตสังขารคือไม่ต้องเข้าถึงด้วยการกระตุ้น ไม่ได้กระตุ้นเข้าไปถึงไปข่มไปกำราบทำอันอื่น มันจะเข้าถึงของมันจะรู้เองชัดเอง โดยการกระทำที่ถูกต้องปราณีตสันโตปณีโตปฏิปัสสธิละโท ปฏิปัสสธิคือสงบระงับได้มาด้วยการสงบระงับทั้งกายทั้งจิต นั่งโยกนั่งเงียกอยู่สิมันจะสงบอยู่บ่กาย ซ้ำเด็กน้อยเล่น เวียนเล่นมาคัง เพราะอันนั้นจึงไม่ใช่ มันเป็นเหมือนเงียบสันโตปณีโตสงบปราณีต ปฏิปสธิรัตโทได้มาด้วยความระงับอย่างยิ่ง เอกาทิภาโวเอโกทิภาวาทิคโตจิตต้องเป็นอันเดียวเอกดิ่ง เข้าถึงได้อย่างนั้นอย่างนั้นจึงเป็นสัมมาสมาธิอันส่งมาจากสัมมาทิฏฐิเป็นนั้นว่าเข้าใจนะ ยังอีกเยอะ ก็คงจะไม่จบละ ขอไว้อีกอย่างเคยเพราะว่า สุขภาพไม่ไหวแล้ว